ฟังก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ความนิยมชมชอบของแต่ละคนนะครับ นี้ผมจะลองเปิดให้ฟังดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะก็เริ่มจากเปิดแผ่นให้หมุนนะครับ จากนั้นก็เอาหัวเข็มไปวางที่ร่องเสียง นะครับ เรายังสามารถปรับความเร็ว ความช้าของมันได้นะครับ ได้เสียงที่ออกมาดีพอสมควรใช่นะครับ นะครับเราจะเห็นว่าเสียงมันอาจจะ เป็นเป็ดหรือแบนไปเนื่องจาก ลักษณะของ ความเร็วของแผ่นครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะลื่นมากขึ้น น่าทึ่งมากเลยครับสำหรับความสามารถของ คนยุคก่อนๆนะครับ อย่าลืมนะครับ เครื่องเสียงนี้นะครับ มีอายุมา ร่วมๆเป็นร้อยร้อยปีนะฮะ เทคนิคนี้นะครับ เทคนิคนี้ แต่ก็มีการพัฒนา มีการเก็บงำมีการสร้างนะครับ ให้พวกเราได้ ใช้ได้ดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับ กับ siamvintage นะครับ แล้วก็ ที่ให้ผมได้มีโอกาสได้สัมผัสกับบรรยากาศตรงนี้ครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับ ผมว่าพี่เขาก็มีคุณมีอัธยาศัยที่ดีนะครับ แล้วก็ เป็น เป็นคนที่พยายามแนะนำอะไรให้เรานะครับ ให้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ